โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับน้องชายนะคะ จะพาทุกคนเข้าป่าจ้าเข้าป่าไปตามหาน้องควายให้คุณแม่นะคะ และนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศระหว่างทางนะคะ เห็นแล้วสบายตามากๆเลยจ้าเวลาไม่สบายนะคะ สามารถอมนี้เล่นได้เลยจ้าทุกคนน้องแก้เจ็บคอนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าเข้าป่าทีนึงคือเดินแทบทั้งวันเลยจ้าแล้วตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ หิวกันแล้วจ้าทุกคนไม่ไหววันนี้เอามาแต่แก้วมังกรนะคะ ไม่ได้เอาข้าวมาจ้ากินกันแบบอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ พอกินแก้วมังกรกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อเลยจ้าและแล้วเราก็มาเจอน้องควายแล้ว ไม่ใช่แค่น้องแพทที่ดีใจนะคะ น้องหมาน้องแพทก็ดีใจด้วยจ้าเล่นกับน้องควายสักหน่อย เจอน้องควายทีไรต้องเช็คระฆังด้วยนะคะเพราะเข้าป่าตามหาน้องแต่ละครั้งนะคะ ต้องเช็คแต่เสียงระฆังนี้เลยจ้าว่าอยู่มุมไหนด้านไหนของป่านะคะ น้องวัวก็เช่นกันนะคะ น้องก็มีระฆังจ้าไหนๆวันนี้น้องแพทก็เจอน้องควายเร็วแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านน้องแพทก็เด็ดผักกุดกลับบ้านด้วยจ้าเอากลับไปทำกับข้าวมื้อเย็นวันนี้นะคะลืมบอกไปเลยนะคะ ผักกุดนี้เป็นผักกุดที่ขึ้นตามธรรมชาติในป่าเลยนะคะ น้องชายบอกว่าถือไปแบบนั้นถึงบ้านนั่นจะเหี่ยวพอดีนะคะ เลยหาใบตองมาให้น้องแพทจ้าใช้ใบตองสองใบนะคะ ก็ทำกันห่อแบบนี้เลยม้วนม้วนม้วนห่อเสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋ากันเลยจ้าเข้าป่าทีจะกลับบ้านมีอะไรติดไม้ติดมือตลอดเลยนะคะ และแล้วตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย